อ้าวสวัสดีครับนักศึกษาทุกคน
สวัสดีครับ
เป็นไง มีใครรู้บ้างวันนี้วันอะไร
วันศุกร์ค่ะ
ไม่ใช่ครับ วันนี้เป็นวันตรุษจีนอ่ะ มีใครมีเชื้อสายจีนบ้าง
ผมครับ
ผมมีแต่คนไทยใช่ไหมครับ
ผมครับ
ไม่ได้อั่งเปาใช่ไหมครับ
ผมเขมรครับ
นักศึกษาเห็นหรือเปล่าครับว่าในรูปที่อาจารย์ขึ้นเนี่ยบนหน้าจอเนี่ยคือรูปอะไรครับ
ไม่ทราบครับ
ไม่เคยเห็นแล้วครับ
เคยเห็นครับ อยู่โรงพยาบาลครับ
ถูกต้องครับเก่งมากสมใจ อันนี้ก็คือรูปก็คือเป็นเครื่องนะครับที่เราใช้วัดคลื่นหัวใจนะครับ ที่เราก็จะเห็นกันส่วนมากตามโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
ซึ่งนักศึกษารู้หรือเปล่าครับว่าทางไฟฟ้าของเราก็จะมีคลื่นนะครับ ที่คล้ายๆกับคลื่นหัวใจของเรานะครับ แต่เป็นคลื่นทางไฟฟ้าเอาขอเชิญขอตัวแทนนักศึกษาหนึ่งคนครับ เชิญเชิญเชิญครับคุณเทือนคุณเทือนเชิญครับวันนี้อาจารย์ก็มีสื่อเล็กๆน้อยๆนะครับ มาให้นักศึกษาดูเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
เห็นครับ
โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นอาจารย์ก็จะมาอธิบายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อาจารย์ก็จำลองเป็นคลื่นนะครับ อันนี้เป็นหลอดไฟของเรานะครับ อาจารย์จะมาทดลองให้ดูนะครับ เปิดสวิตช์หลอกหลอกครับหลอกนี่สวิตช์อันนี้อาจารย์ก็เปรียบเป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟของเรานะครับ ตามบ้านเราบ้านเรือนต่างๆนะครับ ซึ่งจากสายไฟของเรานะครับ มันก็จะมีคลื่นอยู่คลื่นหนึ่งนะครับ อยู่ภายในสายไฟนะครับ ก็คือคลื่นนี้นะครับ ก็คือรูปคลื่นชนิดหนึ่งทางไฟฟ้านะครับ ซึ่งจะวัดได้ผ่านออสซิลโลสโคปนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ภายในสายไฟฟ้าของเรานะครับ ซึ่งเราก็จะมาเรียนในวันนี้นะครับ ครับ ขอบคุณผู้แทนมากครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องนะครับรูปคลื่นสายนะครับผมใครรู้บ้างครับรูปคลื่นสายคืออะไร ไม่ใช่กองดินกองทรายนะครับอาจารย์จะมาสอนนะครับเรื่องค่าสัญญาณคลื่นสายนะครับ ซึ่งนะครับคลื่นสายนะครับก็จะเป็นคลื่นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ที่ประกอบขึ้นนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอขึ้นกระดานแป๊บนึงนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องค่าสัญญาณคลื่นไซน์นะครับ ซึ่งในการวิเคราะห์นะครับ คลื่นไซน์นะครับ ซึ่งนะครับคลื่นไซน์นะครับเป็นสัญญาณไฟฟ้านะครับกระแสสลับนะครับ ที่ประกอบขึ้นด้วยนะครับคลื่นสัญญาณไซน์นะครับ ทางด้านซีกบวกนะครับ และทางด้านซีกลบนะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทั้งสองค่านะครับซีกบวกและซีกลบจะมีค่าเท่ากันนะครับ แต่จะเป็นค่าทางบวกและค่าทางลบนะครับผม เดี๋ยวอาจารย์จะวาดรูปให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนนะครับของซีกบวกนะครับซีกบวกนะครับ ก็คือเป็นแรงดันด้านบวกนะครับ แล้วก็ด้านบวกนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นแรงดันคลื่นฝั่งด้านลบนะครับ ก็จะเป็นรูปคลื่นไซน์แบบนี้ออกมานะครับ ซึ่งจะกำเนิดที่ มุม0องศานะครับ ซึ่งในการวิเคราะห์นะครับ สัญญาณต่างๆนะครับ ของรูปคลื่นไซน์นะครับทำได้ เหมือนกันนะครับทั้งสองซีกนะครับ เมื่อหาค่าสัญญาณคลื่นไซน์นะครับ ซีกใดซีกหนึ่งได้นะครับ สามารถทราบค่าอีกซีกหนึ่งได้เหมือนกันนะครับผม อาจารย์ก็จะมา พูดนะครับว่ามีค่าอะไรบ้างนะครับในรูปคลื่นไซน์นะครับ ค่าแรกนะครับก็คือค่ายอดนะครับ หรือว่าค่า peak นะครับ ค่า peak ก็คือค่าสูงสุดนะครับ ของรูปคลื่นไซน์นะครับ เป็นค่าสูงสุดนะครับ ของแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับนะครับผม หรือว่าแทนด้วย VP นะครับ VP ก็คือ V peak หรือว่า VM ก็ได้นะครับ ก็คือ Vmax นั่นเองนะครับ หรือเป็นค่าสูงสุดของกระแสไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ เมื่อวัดจากระดับอ้างอิงนะครับ ก็คือระดับอ้างอิงของเราก็คือ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ ตลอดเส้นเลยก็คือเส้น P เส้นนี้นะครับ ก็คือเส้นระดับศูนย์นะครับ ถึงระดับยอดสูงสุดนะครับ วัดจากศูนย์ถึงยอดสูงสุดนะครับ ทั้งซีกบวกนะครับ และซีกลบนะครับ ก็คือค่าเขาเรียกว่าค่ายอดนะครับ หรือว่า peak value นะครับผม ค่าต่อมานะครับก็คือ ค่ายอดถึงยอดนะครับ หรือว่า ค่า peak to peak นะครับ ของลูกคลื่นไซน์เนี่ยเป็นค่าที่วัดจากระดับต่ำสุดนะครับ ไปถึงระดับสูงสุดนะครับ ก็คือจากระดับที่ต่ำสุดเลยนะครับ สมมติต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่ครับนักศึกษาครับ
-10 ครับ
สมมติต่ำสุดอยู่ที่-10นะครับ แล้วสูงสุดแล้วครับ
10 ครับ
แสดงว่าซีก peak ด้านบวกและ peak ด้านลบนะครับห่างกันเท่าไหร่ครับ
20 ครับ
ห่างกัน 20 ใช่ไหมครับนี่ก็จะคือเป็นค่า peak to peak นะครับ หรือว่าค่ายอดถึงยอดนะครับผม หรือว่าเขียนแทนด้วยว่า VPP นะครับผม ต่อมาครับก็คือค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยก็คือนะครับ เป็นการนำค่านะครับสัญญาณไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ของคลื่นไซน์นะครับซีกใดซีกหนึ่งนะครับ มาหาค่าเฉลี่ยของคลื่นสัญญาณนะครับ ให้ออกมานะครับ แรงดันไฟฟ้านะครับคลื่นไซน์นะครับ หรือว่าเขาจะแทนด้วย VAB นะครับ ในค่าเฉลี่ยกระแสไฟฟ้าคลื่นไซน์ก็คือ IAB นะครับ ด้วยการแบ่ง พิมพ์ไปตามรูปนะครับ สัญญาณคลื่นไซน์ซีกใดซีกหนึ่ง ออกเป็นส่วนย่อยๆเท่าๆกันนะครับ อันนี้ไม่มั่นใจว่านักศึกษาจะเห็นหรือเปล่านะครับ จะมี ส่วนที่ค่าเฉลี่ยก็คือ VAB นะครับ ซึ่งจะ มีระดับประมาณนี้นะครับนักศึกษาเห็นไหมครับ มันอาจจะ มองไม่ ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ดูนะครับ พอมองเห็นกันไหมครับนี่ก็คือ VAB นะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยนะครับผม ของคลื่นนะครับ ซีกใดซีกหนึ่งนะครับผม ต่อมาจะเป็น ค่า RMS นะครับ ค่า RMS ก็คือของคลื่นไซน์นะครับ ก็จะเป็นมาจาก หรือค่าสัมประสิทธิ์นะครับ หรือค่าประสิทธิผลนะครับ หรือค่า ของคลื่นไซน์เป็นสัญญาณไฟฟ้ากระแสสลับ ที่จ่ายแรงดันกระแสสลับนะครับ ก็คืออธิบายง่ายๆก็คือเป็นค่าที่เราใช้งานจริงนะครับ เป็นค่า RMS ก็คือเป็นค่าที่เราใช้งานทั่วไปนะครับ ตามบ้านเรือนต่างๆเขาจะเรียกว่าค่า RMS นะครับผมเป็นค่าประสิทธิผลนะครับ ต่อมานะครับรอบคลื่นนะครับ รอบคลื่นก็คือนะครับเป็น ค่าการเปลี่ยนแปลงนะครับ แรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ คลื่นไซน์นะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับจากขดลวดตัวนำนะครับ ที่ตัดผ่านทำมุมกันนะครับเส้น แรงแม่เหล็กหนึ่งรอบพอดีนะครับ เกิดขึ้นคลื่นไซน์นะครับ เป็นมุม 360 องศานะครับได้สัญญาณไฟฟ้ากระแสสลับซีกบวกซีกหนึ่งครั้งนะครับ และสัญญาณซีกลบอีกหนึ่งครั้งนะครับ นักศึกษาเห็นรูปหรือเปล่าครับ นี่ก็จะเป็นนะครับแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะสร้างสัญญาณนะครับ จะสังเกตได้ว่านี่นะครับเริ่มที่มุมศูนย์ใช่ไหมครับ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเส้นก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหมุนนี่นะครับ 60 นะครับ 90 นะครับ ก็จะขึ้นเป็น EP หรือว่า E peak E peak นะครับ ก็คือเป็น ลูกคลื่นสูงสุดนะครับ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ 120 นะครับคลื่นก็จะลงลงลงมานะครับจนมา peak อีกทีนะครับที่ 270 นะครับ และไปสิ้นสุดที่ 360 องศานะครับ ก็จะครบลูกคลื่นหนึ่งพอดีนะครับ คาบเวลาต่อมาค่าต่อมานะครับคาบเวลา คาบเวลาก็คือเป็นระยะเวลานะครับที่การเปลี่ยนแปลงของแรงดันไฟฟ้านะครับ กระแสสลับนะครับคลื่นไซน์หรือกระแสไฟฟ้ากระแสสลับที่เกิดจากขดลวดตัวนำนะครับเคลื่อนที่ตัดผ่านทำมุมนะครับแรงแม่เหล็กนะครับครบหนึ่งรอบพอดีนะครับ ด้วยการคิดค่าเวลาออกมาเป็น วินาทีนะครับ หรือว่าหน่วยเป็น sec นะครับผม ครับค่าต่อมานะครับ ก็คือความถี่นะครับ ความถี่เป็นจำนวน สัญญาณไฟฟ้ากระแสสลับคลื่นไซน์ที่เคลื่อนที่ครบรอบคลื่นนะครับเคลื่อนในหน่วย1วินาทีนะครับ มีหน่วยรอบต่อวินาทีนะครับ หรือว่าเฮิรตซ์นะครับ ก็คือเป็นค่าที่เราวัดได้นะครับ ก็คือเครื่องออสซิลโลสโคปนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ ลูกคลื่น ลูกคลื่นลูกคลื่นนี้ใช่ไหมครับ ลูกคลื่นคลื่นนี้ก็คือ1ลูกคลื่นใช่ไหมครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเราจะหาค่าได้1เฮิรตซ์นะครับ แสดงว่า ลูกคลื่นคลื่นนี้นะครับ เกิดขึ้น1ลูกคลื่นต่อ1วินาทีนะครับ ส่วนไฟฟ้าบ้านเรานะครับก็คือ 50 เฮิรตซ์แสดงว่าลูกคลื่นลูกคลื่นนี้นะครับ ลูกคลื่นไซน์ของเรานะครับ ก็จะมี ทั้งหมด 50 ลูกคลื่นนะครับ ต่อ 1 วินาทีนะครับผม มีนักศึกษาท่านไหนสงสัยอะไรไหมครับ
ไม่ครับ
สำหรับวันนี้นะครับ อาจารย์ก็มีเรื่องที่จะมาพูดคุยกับพวกเรานะครับแค่นี้นะครับ อาจารย์ขอบคุณครับ